ช่วงนี้นะคะไปจนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ เป็นช่วงที่กรมการจัดหางานกำลังประชาสัมพันธ์อย่างหนักนะคะ เพื่อให้ผู้ประกอบการนายจ้างแล้วก็แรงงานต่างด้าว ทั้งหมด 4 สัญชาติที่ดูแลกันอยู่นะคะ เมียนมา ลาว กัมพูชา แล้วก็เวียดนาม ต้องเร่งมาต่อใบอนุญาตทำงานต่างด้าวให้ถูกกฎหมายนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่สำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศ ในภาคอุตสาหกรรมในเรื่องของความมั่นคงด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้มาพูดคุยกันนะคะ กับอธิบดีกรมการจัดหางาน คุณสมชายมรกตศรีวรรณติดตามในขอเวลานอกค่ะ สถานการณ์แรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในไทยนะคะ ความสำคัญของเขากับการจัดลำดับความคิด เพราะอาจจะมีบางคนที่เข้าใจผิดว่าเข้ามาแย่งงานคนไทยหรือเปล่า ซึ่งจริงๆเนี่ยมันคือคนละส่วนกันเนาะถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย แรงงานต่างด้าวที่เราเอาเข้ามาทำงานในประเทศไทยเนี่ยคือเราเอาเข้ามาตามความต้องการของนายจ้างที่ขาดแคลนแรงงานนะครับ
อืม
เพราะว่าณขณะนี้ต้องยอมรับว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ กำลังเติบโตนะฮะมีการลงทุนจากต่างประเทศค่อนข้างมากนะครับเมื่อการลงทุนจากต่างประเทศในประเทศไทยมากขึ้นเนี่ยนะครับความต้องการแรงงานมันก็เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวประกอบกับขณะนี้เนี่ยนะครับบ้านเราก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ดังนั้นเนี่ยนะฮะจึงมีความจำเป็นต้องนำแรงงานต่างด้าวจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาทดแทนแรงงานไทยที่ยังขาดแคลนอยู่นะครับ
อืม อืม
อีกส่วนหนึ่งก็คือแรงงานไทยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ต้องการที่จะไปเป็นเขาเรียกไงเป็นลูกจ้างในสถานประกอบการ
อืม
ไม่อยากจะทำงานที่เป็นงานที่ลำบากยาก นะฮะอันนี้เห็นชัดเจนเลยนะฮะเพราะว่าจากที่เราสำรวจมาเนี่ย เด็กจบใหม่หรือคนที่อยู่ในโลกอาชีพเนี่ยส่วนใหญ่อยากจะไป ทำธุรกิจส่วนตัว
อืม
นะฮะก็ไปเป็น เขาเรียกไงขายของตามออนไลน์ต่างๆ พวกนี้เป็นเทรนด์อาชีพใหม่ๆที่เกิดขึ้นที่แรงงานไทยเข้าไปในเทรนด์อาชีพประเภทนี้ซะเป็นส่วนใหญ่
อืม ส่วนของมติครม.ตัวที่ออกมาเมื่อ 24 กันยาที่ผ่านมานะคะ คือจะจัดกรุ๊ป แรงงานต่างด้าว 4 สัญชาตินะ ว่าต้องมาต่อใบอนุญาตนะ แล้วก็ต้องทำร่วมกันกับนายจ้างก็ต้องมาช่วยด้วย
ใช่ครับ
ตรงนี้มีรายละเอียดและเป็นความสำคัญยังไงบ้างคะ
คือมติครม.เมื่อวันที่ 24 กันยายน 2567 นะครับ
อืม
กระทรวงแรงงานนะครับได้เสนอครม.ให้ความเห็นชอบนะครับท่านก็เห็นชอบออกมาว่าให้แรงงานต่างด้าว 2 กลุ่มด้วยกัน
อืม
กลุ่มแรกก็คือแรงงานที่ไม่มีสถานะทางที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ค่ะ
หรือก็เป็นแรงงานเถื่อน
อ่า
นะครับส่วนหนึ่งรวมถึงแรงงานที่เคยมีใบอนุญาตทำงานกับกระทรวงแรงงานแล้วแต่หลุดออกจากระบบ
เออ ก็คือใครก็ได้ที่
อันนี้ก็จะเป็นแรงงานเถื่อน
ไม่ได้อยู่ในระบบ
ใช่ไม่ได้อยู่ในระบบ
แต่ต้องทำงานอยู่ที่เมืองไทย
นะฮะแต่ก็ต้องทำงานอยู่ในเมืองไทยถูกครับ
ต้องอยู่ในเมืองไทยใช่ไหมคะ
ก็เอาแรงงานกลุ่มนี้แหละครับ
อ่า
เข้ามาจดทะเบียน นะครับเพื่อให้รู้ว่าคนแรงงานกลุ่มพวกนี้ทำงานกับนายจ้างรายไหนอยู่ตรงไหนหลักแหล่งอยู่ที่ใดพักอาศัยอยู่ที่ใดถ้าเราไม่เปิดจดทะเบียนนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นนะฮะก็จะเกิดขึ้นก็คือในเรื่องของการบังคับใช้แรงงาน
อืม อ๋อ อา
อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มแรงงานที่ใบอนุญาตทำงานจะหมดอายุวันที่13กุมภาพันธ์2568ซึ่งตัวเลขเรามีอยู่ในของเรานะครับที่เราเปิดจดทะเบียนไว้เนี่ยจะสักประมาณ2,400,000 คนแต่ถ้าของกลุ่ม13กุมภาพันธ์68เนี่ยเราจะทำการต่ออายุเสมือนกับเป็น
อืม
MOU
ว้าว
ก็คือให้เขามีสิทธิ์เหมือนกับคนต่างด้าวผ่านกระบวนการนำเข้า
อืม
ใบอนุญาตทำงานเขาจะได้มีอายุ2ปีและมีสิทธิ์การอยู่ในประเทศไทย2ปีรวมถึงต่ออายุได้อีก2ปีรวมเป็น4ปี
ค่ะ คือ4เลย
ใช่ครับนะฮะ
โอ้โฮ
แล้วก็ในสำหรับกลุ่มนี้ก็เป็นนโยบายสำคัญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านพิพัฒน์รัชกิจประการเนี่ยท่าน
ค่ะ
สั่งการกรมการจัดหางานว่ากลุ่มนี้จะทำอย่างไรให้เขา
อืมๆ
มีภาระค่าใช้จ่ายให้น้อยที่สุด นายจ้างไม่ต้องให้คนต่างด้าวเดินทางกลับออกนอกประเทศ
อา
สามารถดำเนินการในประเทศไทยแรงงาน
ค่ะ
ยังต้องทำงานกับนายจ้างไม่ต้องหยุดไปดำเนินการนะครับเราก็ดำเนินการ
เออๆ
ตอบโจทย์นโยบายของท่านก็มีการดำเนินการโดยให้แรงงานกลุ่มนี้เนี่ยครับ ทำงานกับนายจ้างให้นายจ้างเฉพาะนายจ้างหรือตัว
อืม
บริษัทนำเข้าเป็นผู้ดำเนินการแทนให้กับตัวแรงงานต่างด้าว
นายจ้างทำให้หน่อยเออ
ใช่ครับ นะฮะก็มายื่นผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ของกรมทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ไปติดต่อสถานทูตเพื่อไปเขาเรียกไงไปรับรอง
เออ ค่ะ
name list
อืม
ตัวแรงงานก็ไม่ต้องไปให้เป็นนายจ้างไปแทนหรือแม้กระทั่งบริษัทนำเข้าแรงงานที่จดทะเบียนกับกรมการจ้างงานเป็นผู้ไปดำเนินการแทน
เออ ค่ะ อื ม อืม
นายจ้างแรงงานก็ทำงานอยู่สถานประกอบการตามปกติ
อุ๊ยเหมือนแบบได้สิทธิพิเศษเลยอะค่ะในกลุ่มเนี้ย
นะฮะ ใช่ครับกลุ่มนี้นะฮะ
อืม
จากที่เป็นมีการโจมตีว่าเอ้ยทำไมไม่ทำเหมือนเดิมทำไมไม่เอาแรงงานกลับออกนอกประเทศแล้วไปนำเข้ามาใหม่
จริงๆมันดีกว่าเดิม
มันดีกว่าเดิมครับเพราะว่า 1ลดขั้นตอนลดระยะเวลาลดค่าใช้จ่ายแต่ถ้าขนคนกลับไปทั้ง2,400,000
อืม ค่ะ
คนกลับไปแล้วไปผ่านกระบวนการนำเข้ามาใหม่เนี่ยแรงงานจะต้องเข้าสู่กระบวนการนำเข้ามีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นที่เป็นข่าวมาก็มีหลายหมื่นบาทด้วยกัน
เออ ค่ะ อืม อืม อ๋อ
ซึ่งถ้าเราดำเนินการตามขั้นตอนนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายของแรงงานเล็กน้อยเท่านั้นเอง
ค่าใช้จ่ายอยู่ที่เท่าไรคะท่าน
นะครับ ค่าใช้จ่ายมีค่าธรรมเนียมนะครับค่าธรรมเนียมใบอนุญาตทำงานเนี่ยนะครับ2ปีก็
อืม
1,900 บาทนะครับค่าวีซ่าก็ประมาณ500บาทแล้วจะมีค่าตรวจสุขภาพ500แล้วก็ประกันสุขภาพนะครับก็อาจจะขึ้นอยู่
อืม อืม
ที่ระยะเวลาของการประกันถ้าไม่เกิน6เดือนก็รู้สึกจะเป็น990บาท
อ๋อ แล้วแต่เลือกเนาะ
แล้วแต่เลือกนะครับนะฮะเบ็ดเสร็จก็จะอยู่สักไม่เกิน
ค่ะ
6-7,000 บาทนะครับอันนี้เป็นค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายและเป็นค่าธรรมเนียมของรัฐนะครับ
อืม อืม นายจ้างทั้งหลายแหล่นะคะจริงๆเนี่ยสิทธิประโยชน์อะคือเยอะมากแล้วถ้าคุณไม่มาโทษมีเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
คืออะไรมั่งคะ
คือถ้านายจ้างไม่มานะครับผลก็คือแรงงานพวกนี้จะกลายเป็นแรงงานเถื่อนทันที
อาตีเลย ค่ะ
คือไม่กลายเป็นแรงงานที่ไม่ได้รับการผ่อนผันให้อยู่ ไม่ได้รับอนุญาตให้ทำงานนะครับพอไม่มีการผ่อนผันให้อยู่หรือไม่ได้อนุญาตให้อยู่ในประเทศไทยแล้วเนี่ยแรงงานพวกนี้ก็จะเป็นคนที่ลักลอบเข้าเมือง
อืม อืม
นายจ้างก็จะเป็นมีความผิดในเรื่องของการให้ที่พักพิงบ้าง ให้คนต่างด้าวไปทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานบ้างนะซึ่งมีโทษค่อนข้างรุนแรงโดยเฉพาะในเรื่องกฎหมายคนเข้าเมืองก็มีโทษจำคุกด้วย
อืม
ในส่วนกฎหมายบริหารจัดการการทำงานคนต่างด้าวก็จะเป็นโทษปรับ
อา
นายจ้างก็จะปรับเป็นรายหัวอย่างเงี้ยนะครับถ้าผิดครั้งแรกก็ปรับหัวตั้งแต่
อืม
10,000 ถึง 100,000 บาทต่อการจ้างคนต่างด้าว1คนถ้าท่านจ้าง10คนก็เอา10คูณเข้าไปนะฮะอันนี้ก็เป็นโทษที่จะลงกับนายจ้าง
อืม ค่ะ คือ
ตัวแรงงานก็มีความผิดโทษปรับตั้งแต่ 5,000ถึง 50,000 บาท
อืม มีความผิดเหมือนกัน โอ้โฮเยอะนะเนี่ย
นะฮะ ถูกฮะแล้วก็มีการแบ็คลิสต์ตัวแรงงานไม่เข้าประเทศอีก
เออๆค่ะ
แล้วตัวนายจ้างก็ถ้ากระทำความผิดซ้ำซ้อนขึ้นมาอีกก็จะมีความผิดมีโทษจำคุกเพิ่มเติมขึ้นมาปรับก็เพิ่มเติมจากเดิมปรับขั้นต่ำ
อืม อืม
10,000 ถึง 100,000 ก็จะปรับขั้นต่ำ 20,000 ถึง 200,000 บาทอย่างนี้เป็นต้นขยับขึ้นมา
ค่ะ โอ้โฮ
แล้วก็จะแบ็คลิสต์ไม่ให้มีการจ้างแรงงานต่างด้าวเป็นระยะเวลา3ปี
โอ้โฮ
นะฮะอันนี้คือบทลงโทษที่ลงโทษกับตัวนายจ้างกับตัวแรงงาน
ค่ะ ท่านมีอะไรอยากจะเสริมฝากไปถึงนาย็จ้างหรือประชาชนภาคประชาสังคมใดๆได้หมดเลยค่ะ
ก ครับก็อยากจะฝากนายจ้างผู้ประกอบการทุกแห่งนะครับที่ใช้แรงงานต่างด้าวโดยเฉพาะแรงงาน2กลุ่มนี้ถ้าเป็นกลุ่มเถื่อนก็เร่งดำเนินการภายใน30ธันวาคมนี้ก็คือการยื่น name list นะฮะถ้าคุณไม่ยื่นดำเนินการภายใน30ธันวาคมนี้เนี่ยแรงงานที่ลักลอบทำงานอยู่กับท่านจะกลายเป็นแรงงานเถื่อนที่หน่วยงานภาครัฐจะต้องไปดำเนินการตามกฎหมายอย่างเข้มข้นนะครับ ส่วนที่2ครับแรงงานกลุ่ม13กุมภาพันธ์2568ขอความร่วมไม้ร่วมมือให้เข้ามาดำเนินการ โดยเร็วนะครับนะฮะเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรว่าขั้นตอนแต่ละกลุ่มจะต้องดำเนินการอย่างไรเรามีหน่วยงานของเราทั่วประเทศทั้ง76จังหวัดและกรุงเทพมหานคร10เขตพื้นที่ด้วยกันนะครับท่านสะดวกสามารถเดินทางไปติดต่อสอบถามขอข้อมูลขอเอกสารได้แต่ถ้าไม่สะดวกเรามีสายด่วนให้
ค่ะ
นะครับ1506กด2กรมการจัดหางานหรือแม้กระทั่งสายด่วนของกระทรวงแรงงานเอง1694นะครับบริการ24ชั่วโมงสามารถโทรเข้าไปและสอบถามรายละเอียดได้ทุกหมายเลขนะครับเรามีเจ้าหน้าที่คอยตอบให้ความชัดเจนกับทุกท่านนะฮะให้สามารถดำเนินการตามมติครม.ของวันที่24กันยายน2567ได้อย่าง
อืม
สมบูรณ์นะครับครับผม เราก็ต้องการให้ตัวแรงงานต่างด้าวได้รับบริการที่ดีจากภาครัฐถ้าเราให้บริการในสิ่งที่ดีๆกับเขาเนี่ยนะครับประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นก็คือความรักในประเทศไทยถ้าเราทิสเขาดีเขายังไงก็ต้องอยากอยู่ประเทศไทยเมื่ออยากอยู่ประเทศไทยปุ๊บเนี่ย
เนาะ ค่ะ
เขาก็จะทำอะไรให้เกิดคุณประโยชน์กับทั้งประเทศเราเองรวมถึงตัวนายจ้างที่เขาทำงานอยู่ด้วย
อืม อืม
นะครับรอยยิ้มที่จะเกิดขึ้นกับตัวภาครัฐนายจ้างและตัวแรงงานก็จะเห็น เป็นสิ่งสำคัญที่ควรจะเข้ามาร่วมไม้ร่วมมือกันทั้งตัวแรงงานเองตัวนายจ้างและภาครัฐนะครับ
ค่ะ